อัปเดตสถานะการรัก นายอัปเดตในรักใบเฟิร์นหลังจากเขินโดนแซวอวยพรวันเกิดให้กับคุณพ่อตา ตั้งแต่เปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการ เมื่อเหมือนว่าก็ดูเหมือนว่าคู่รักซุปตาร์อย่างนายณภัทรและเสียงสมบูรณ์และกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกศิรวิทย์ภัยพิภัยสมบูรณ์ และก็เสกเรือช็อตหวานกันออกมาให้ได้แฟนได้เห็นตามกันเรื่อยๆ ได้เห็นกันอยู่ตลอดและล่าสุดทางฝั่งของหนุ่มนายนั้นก็เพิ่งจะเข้าไปกดไลค์อวยพรวันเกิดให้กับครอบครัวอายุ ห้าสิบเก้า ปี และในให้กับคุณพ่อสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก และจนถูกแฟนคลับและแซวกันหนักว่างานนี้เจ้าตัวนั้นก็ออกมาเปิดเผยว่าและดีครับและก็ดีเรื่อยๆ เดี๋ยววันที่แปดเราก็จะมีงานร่วมคู่กันอีกด้วย ตื่นเต้นมากๆแต่ตื่นเต้นครับ รอดูกันนะครับ และเรื่องอวยพรวันเกิดให้กับคุณพ่อของใบเฟิร์นนั้น อันนี้เป็นแค่แก้ไขนิดนึงนะครับ และคุณพ่อเขาอายุ ห้าสิบเก้า แล้ว ห้าสิบเก้า ขวบแล้ว รับแต่ผมก็บอกไปว่า หกสิบ หัวเราะ แต่ครอบครัวเขาก็เป็นครอบครัวที่น่ารักครับ และส่วนผมเองเขาก็ไปร่วมแสดงความยินดี และก็ส่งดอกไม้ไปให้ครับ และโดนแซวว่าลูกเขยอวยพรวันเกิดให้ให้กับพ่อตา ถือว่าเป็นคำชมกันนะครับ และหัวเราะขอบคุณทุกคนมากที่ติดตาม และขอบคุณคุณพ่อท่านล่วงหน้ากับใบเฟิร์นไหม และ ผมก็เชื่อว่าเป็นใครไปแล้ว แต่ทุกคนก็รักและลูกสาว และรักตัวเราเอง และก็มีเจตนาที่ดีกับตัวเราเอง ผมก็คิดว่าทุกครอบครัวก็เป็นครอบครัวอย่างนี้เหมือนกันครับ และปกติเราสองคนก็ไปเที่ยวกันบ่อยๆ เพราะว่าเห็นภาพออกมาตามโซเชียลกันตลอด ส่วนใหญ่และเราส่วนใหญ่นานๆเราจะเจอกันนะครับ เราเพราะว่าต่างคนต่างทำงานกันทุกวัน แต่ถ้ามีเวลาเราก็จะแวะไปเจอกัน ไปกินข้าวด้วยกัน เป็นเรื่องปกติ รู้สึกว่ากดดันไหมหรือเกรงไหม เวลาที่ผมก็คนถ่ายภาพคนเราสองคนก็มาโพสต์ลงโซเชียล ไม่นะ ก็รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติและไม่ได้มีอะไรที่เราต้องเปิดปิดบังและสบายใจทั้งผมและก็เฟิร์นเลยครับ และแต่ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ และเช่นเดียวกันที่เหมือนกับทุกคนให้ความกำลังใจให้กับเราและให้กำลังใจเราทั้งคู่และขอบคุณมากๆครับ